สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กันในรายการ Armando TV นะครับ อยู่กับผมปื้มหนึ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน โปเกมอน X นะครับ นี่นะครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ หาคลิปลงหน่อยนะครับ ไม่มีคลิปลง นี่นะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์โปเกมอน X ตอนนี้เวลาเป็นเวลา6โมงนะครับผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็ครับ quest นะครับ วิธีเข้ามานะครับ คุณเดี๋ยววิธีโหลดจะอยู่ตอนจะจบคลิปนะครับ ถามว่าทำไมโปเกมอนผมเยอะนะครับ ผมเล่นมาตั้งนานแล้วครับตียิมเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมียิมให้ตีนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกพิกัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ดูครับ นี่นะครับ ยิม นะฮะยิมเข็มกัดยิมนะครับ เข็มกัดยิมนะครับเข้ามาปุ๊บ อย่างแรกเราต้องเข้ามารู้ครับ ทุกคนครับ เราต้องทำอะไรครับ มาที่นี่ครับ PC สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีจ้าเด็กใหม่ เริ่มต้น quest ไปหาที่ด็อกเตอร์ แล้วพูดกับเขา เอาแหละ ลองเดินตรงยาวเลยนะ แล้วก็เดินตรงไปนะครับ เราอย่าลืมรับของฟรีนะครับ ทุกๆ30 นาทีนะครับ นี่นะครับด็อกเตอร์ แล้วก็รับ แล้วก็กดคลิกคลิกคลิกรับ quest นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ แล้วก็กดนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ รับไปแล้วไปเก็บเวลตามปกติเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกยิมนะครับ ว่ายิมทางไหน นี่ก็คือยิมพืชนะครับ อย่างแรกเราต้องมาตีแกงล็อกเก็ตนะครับ นี่ครับ ผมตีไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่คือยิมพืชนะฮะ แต่ผมบอกเลยให้ฮะ ถ้าเล่นตอนเช้าๆมันจะแหลกหน่อยนะฮะ ต้องเล่นตอนแบบเย็นๆนะฮะ ตอนเย็นจะไม่ค่อยแหลกเพราะตอนต้องเล่นตอนเช้าๆครับ ตอนเย็นคนมันจะเยอะนะฮะ มันจะแหลกหน่อย ข้อสอบนี้มีข้อดีเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีข้อเสียด้วยครับ ก็นี่ก็เป็นร้านซื้อโปเกบอลนะฮะ นี่ฮะโปเกมอนก็มีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์โหลดลิงก์เวฟเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใต้ description นะครับ นี่ก็เป็นร้านซื้อของอะไรปกตินะครับ นี่พวกลากิองลากิเอนะฮะ นี่นะครับที่เขาจะ มันจะซื้อผมนะครับ ผมแนะนำของเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านผม ผมให้ของเขาไปแล้วครับ บ้านผมไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ นี่ก็เป็นแลกเงินตามปกติ นี่ร้านรับซื้อของ ร้านซื้อพวกเครื่องผสมพันธุ์นะฮะ เครื่องผสมพันธุ์ก็ให้เขาหมดแล้ว เมตามอนให้เขาหมดแล้วครับ ผมวันนี้ผมเปลี่ยน นี่นะฮะ นี่ก็คือบ้านผมนะครับ ไม่มีอะไรบ้างหรอกครับ เพิ่มเติมคือสวยกว่าเดิมครับ <laughs> นี่ก็เป็นที่ผสมพันธุ์นะฮะ นี่ที่ผสมพันธุ์นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ก็มองเป็นที่ผสมพันธุ์2อันนะครับ แต่ผมไม่ได้ติดครับ ดีข้อดีคือตกมาไม่ตายครับนี่ร้านค้าผมครับ ก็ขายอย่างเงี้ยตามพวกนี้พวกนี้พวกนี้นะครับ อันนี้ของหมดนะครับ ของจะมาพรุ่งนี้ครับ นี่ก็เป็นเครื่อง AFK ครับ AFK เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดู ดึง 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 นี่นะครับ นี่ก็ AFK เหมือนกันครับ น้ำมนต์ นี่ก็เป็นเครื่องพงเครื่องปักอะไรของผมนะครับ ไปดูของในกล่องว่ามีอะไรบ้าง ผมไม่ค่อยมีหรอก ผมให้เขาไปหมดแล้ว <laughs> แป๊บนึงนะครับ ให้เขาหมดแล้วนั่นแหละครับเหลือข้อเนี่ยครับ อ้าว ผมตีป้ายทิ้งแล้วด้วยนะ นี่ฮะ เป็นไงล่ะฮะ มีแค่นี้นะครับของ เนี่ยมีแค่นี้ครับ ผมอยู่กับคนเยอะนะครับ นี่ที่ฮิวเวมอน เยอะแยะครับของผม นี่ครับ นี่ครับ มีแค่นี้ครับ ข้างล่างก็เป็นที่ปลูกอ้อย ผมตีอ้อยทิ้งแล้วครับ ก็ผมขายรหัสนี้ด้วยนะ <laughs> สนใจติดต่อนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ที่ผมโพสไปเมื่อกี้ครับ ก็สนใจสามารถติดต่อได้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูโปเกมอนใน PC นะครับ นี่นะครับ ก็นี่คือตู้ PC นะครับ นี่โปเกมอนผมทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับ มีแค่นี้นะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามราคาผมได้นะครับ ตัวนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ